สวัสดีวันปังพินาศ วันนี้ปังพินาศมากเลย ตั้งแต่เช้าอุตส่าห์ตื่นตั้งแต่ตี 5ตื่นมานมัสการได้แวบหนึ่ง มีเสียงอยากเข้ากล้องด้วย อาจจะเป็นแมลงสาบกับ หนูมันทะเลาะกัน จริงๆวันนี้ตั้งแต่เช้ามีแผนว่าจะต้องไปทำธุระที่โรงพยาบาล ใช่ไหม แต่พอเช้ามา ตื่นมาแต่เช้าตี 4กว่ายังไม่ตี 5เลย แล้วมันก็ไม่หลับก็เลยลุกขึ้นมานั่งมาอธิษฐาน พอมาอธิษฐานเสร็จปุ๊บ ก็เลย นึกถึง เรื่องที่ต้องไปทำ ก็เลยไปทำ แล้วพอกลับมามันก็เฟล มันก็ดิ่ง พอมันดิ่งแล้วมันก็ไม่ยอมลุกเลยมันก็ดิ่ง อดไม่ได้ไปโรงพยาบาลเลย มันไม่ลุกไม่ตื่นดิ่ง ก็เลยกะว่า เดี๋ยวตื่นมาตอนเที่ยงแล้วก็ไปรอบบ่าย พอบังคับตัวเองตื่นขึ้นลุกขึ้นมาได้ก็มาดูนาฬิกาก็บ่ายกว่าเข้าไปแล้ว ก็เลยไปไม่ทันแล้วล่ะ ก็เลย ทำยังไงให้ ฉุดตัวเองออกมาจากอารมณ์นั้นก็เลย เปิดเพลงนมัสการพระเจ้าดังลั่นบ้านเลย ก็แบบให้มันแบบ ได้ยินทั้งหูได้ยินทั้งความคิด ได้ยินให้หมดอ่ะ ก็ พอ ประมาณชั่วโมงหนึ่งก็ ดีขึ้นลุกไปอาบน้ำอาบท่า ก็ จะไปส่งของให้แม่ ที่ อะไรนะแฟลต ของแฟลตอะ แล้วก็กลับมา แล้วเมื่อเย็นก็ดูเด็กความดิ่งนะ แค่ ทำตังหล่นหาย10 บาทอะ โมโหอยู่เป็นชั่วโมงอะ เพราะความดิ่งอะถ้าวันไหนไม่ดิ่งก็ไม่เป็นอย่างนี้ ทำตังหล่นหายกลางถนน10 บาทโมโหอยู่นั่นแหละสักเป็นในชั่วโมง2 ชั่วโมง แต่ขอบคุณพระเจ้า วันปังพินาศมันก็กำลังจะผ่านไปอีกวันหนึ่ง แต่ก็ ไอ้ที่ปังพินาศอีกอย่างหนึ่งก็คือ นอกจาก มันดิ่งปล่อยให้สารเคมีแห่งความเศร้ามันหลั่งเต็มอณูร่างกายแล้ว ยังไม่ลุกมากินยาอีกด้วยครับ ขาดยาอีกด้วย สาร มันก็เลยทำงานเยอะเต็มร่างกายเลย เหนื่อยแม้กระทั่งลมหายใจ เหนื่อยแม้กระทั่งการเดิน แล้วก็นั่งเนี่ยก็เหนื่อย เซ็งเป็ด